นะครับคู่ที่สามของรายการไปชมเลยครับถั่วเขียวเกียรติกำพลพบกับทางด้านสืบสวนจิ๋วสอสุพัตราครับ คู่นี้ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ ปอนด์ เมื่อช่วงเช้าเนี่ยทางด้านถั่วเขียวมา หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ ตรงตามพิกัดเลยนะครับส่วนทางด้านสืบสวนจิ๋วเนี่ยมาเกินไปละครับทำให้ ถั่วเขียวไม่ต้องลดตอนแรกเนี่ยก็ตั้งพิกัดไว้หนึ่งร้อยเจ็ดแหละครับ แต่เพื่อความเหมาะสมครับ ให้ทางด้านสืบสวนจิ๋วเนี่ยทำลงมาหาถั่วเขียวก็ไม่ต้องทำครับอีกจุดสี่ ก็ชกกันในพิกัด หนึ่งร้อยเจ็ดจุดสี่ นะครับ มาดูฟอร์มกันนิดนึงครับถั่วเขียวสามฟอร์มหลังครับชนะคะแนนประดูดำปอเรืองรำแพ้คะแนนเกียงไกรแพทองเจริญยนต์ครับล่าสุดฟอร์มโหดเลยครับชนะน็อกวันพเด็จชอพินราชยกที่ห้า ส่วนสืบสวนจิ๋วสามฟอร์มหลังนี่ยากที่จะจับจริงๆชนะรวดเลยครับชนะคะแนนมังกรหยกตระกูลชัยยิมชนะคะแนนเพชรสาธิตสาธิตซีดีล่าสุดครับชนะคะแนนล่าฝันสิทธิ์เจ๊ปอนครับ วันนี้จะเป็นอย่างไรรูปร่างช่วงชกไม่ต้องพูดครับสืบสวนเล็กครับ ได้เปรียบ เต็มๆครับ ส่วนตัวเขียวนี่ลูกหนักลูกชนนี่มีครับ ก็เป็นมวยของโปรโมเตอร์ครับคุณวินัยนาคศิลป์ สำหรับถั่วเขียวเป็นมวยเตะขาต่อยหมัดดี แต่ว่าในเวทนี่ก็เล็กกับชาวบ้านก็แหละครับ มาดูครับยกนี้จะเป็นอย่างไร ยกแรก ทรงผมของทางด้านสืบสวนเล็กนี่ ทองมาเลยสงสัยจะติดมาจากสงกรานต์หรือเปล่า มีหมัดหนึ่งสองได้เสียวครับถั่วเขียว ต้องดูว่าถั่วเม็ดนี้ จิ๋วจะแจ๋วหรือเปล่า แต่ว่าสืบสวนเล็กฟอร์มดีเหลือเกินครับและผ่านเบอร์ดีๆมาด้วยครับ นี่เป็นการแข่งขันในยกแรกครับในศึกวันกิ่งทองคู่ที่สามของรายการครับ แข้งขวามาดูครับเกี่ยวแม่พอเตะไปแล้วถั่วเขียวจับขาได้แล้วก็สะบัดออกไปเลยครับ เสียหลักครับสืบสวนเล็ก ก็ยัง เรื่อยๆครับรูปเกมตัวเขียวใส่แองเกิลสีเขียวเลยครับ หมัดมาเตะขาก็อีกทีครับ ยิ้มครับแม่หมดยกที่หนึ่ง ขอโทษขอโพยครับสืบสวนสืบสวนเล็กนี่ขอโทษทางด้านถั่วเขียว ระฆังลั่นพอดีครับจังหวะออกแข้ง ก็ไม่ได้ตั้งใจแล้วครับ ยังไม่ทันพอดี ผ่านไปยกแรกนี่ ก็ยังไม่มีการเล่นได้เสียนะครับ มาดูกันต่อยกที่สอง ถั่วเขียวแดงสืบสวนเล็กน้ำเงินครับ สดเจอสดวันนี้เอาจับขาได้คืนแข้งขวา หวดเข้าไปที่ชายโครงครับจังหวะนี้ของถั่วเขียว กรรมการร้อยตำรวจเอกฉัตรชัยสอนทาครับเป็นผู้ชี้ขาด นี่สืบสวนเล็กนี่แกมีหมัดแยบไม่ให้ทางด้านถั่วเขียวเข้ามาต่อยครับ รู้แหละครับว่าคู่ชกเนี่ยเป็นมวยอาวุธแรง ก็ใช้จังหวะรบกวนไปแบบนี้ แก้เกมมาได้ดีครับแข้งขวาครับถั่วเขียวจับได้สวนหมัดตามด้วยแข้งขวา เริ่มมีแรงๆมาให้เห็นแล้วครับ แต่ว่าสืบสวนเล็กก็ยังนิ่งๆ จะคืนด้วยอะไร หาจังหวะอยู่แม่สีหน้าเคร่งเครียดครับแข้งขวา ถั่วเขียวนี่ได้ลูกเดินนะเดินเข้าหาดูครับยังเข้าไม่ติด จับได้อีกแล้วคืนแข้งแต่สุดท้ายเสร็จครับ ไปเสียเหลี่ยมลูกนี้ สืบสวนเล็กรออยู่แล้วครับรอคู่ต่อสู้เตะมาจับแล้วก็ปัดล่างเลยครับ นี่รูปเกมทำได้ดีเลยสืบสวนเล็ก ถั่วเขียวไม่สนแล้วครับเดินต่อย อือหือ ถั่วเขียวมีแข้งขวา เน้นหนักครับ สืบสวนเล็กสวนด้วยหมัดเหมือนกันเอาจับในว่ายังไงไม่เอาไม่เอาออกดีกว่า ถั่วเขียวเดินครับอือโดนขวา สืบสวนเล็กก็ใช้ลูกดักครับ นี่ทิ่มแล้วก็วนออกมา อืมหมัดหนึ่งสองครับ จับได้มีทั้งศอกมีทั้งหมัดถั่วเขียวศอกซ้ายเอ้า โดนเข้าไปมีสะดุ้งเลยครับสืบสวนเล็กตอนนี้ เดินโดนแข้งจับแล้วคืน ไม่ให้กินฟรีครับ อืมศอกไม่โดนโดนคืนครับเอาโดนเหมือนกันละถั่วเขียว เริ่มเดือดแล้วครับมาแล้วครับความรุนแรงครับคุณผู้ชม สถานการณ์ผ่านไปสองยกตอนนี้ เป็นทางด้านถั่วเขียวครับได้เปรียบ สามสอง ครับ มาดูกันยกที่สาม ถั่วเขียวยังเดินต่อครับสืบสวนเล็กก็รอเหมือนเดิม ประกบใน หาจังหวะครับเด้งขวามา ถั่วเขียวเล็กกว่าแต่เดินติดครับ เด้งอีกทีหนึ่ง ลูกนี้ทิ่มมาอีก แม่สองสามเมตรนี่ทำได้สวยครับบินตีเลยครับถั่วเขียวกลัวไม่เห็น ลากมาตีเข่าซ้ายอีกเม็ดหนึ่งศอกหล่นนี่ครับแบบนี้ กรรมการนับสิครับ โดนเข้าไปเต็มปลายคางเลยครับเจ็ด แปดไหวไม่ไหวไหวครับ ถั่วเขียววินาทีทองมาไม่มา จับในอีกรอบหนึ่งครับสืบสวนเล็ก ท่าทางจะยังไม่ฟื้นครับ เกาะเอาไว้ก่อน ขอหายใจหายคอ จับได้ถั่วเขียวว่ายังไง ตีเข่าขวาศอกซ้ายยังไงครับจบเลยครับ โอ้โหตาลอยเลยช็อตนี้ ดูอีกครั้งครับตีเข่าขวายัดเข้าไปก่อนนะครับนี่ครับศอกซ้าย เต็มเต็มคางครับ เต็มเต็มกระโดงคางครับจังหวะนี้ครับ ดุจริงๆถั่วเขียว ชนะน็อกไปในยกที่สามครับแล้วก็เป็นการชนะน็อกสองไฟต์ติดต่อกันหลังจากชนะน็อกวันพระเดชชอพินราชมายกห้า วันนี้ชนะน็อกสืบสวนเล็กสอสุขตาในยกที่สาม ดูครับ สภาพของสืบสวนเล็กครับโอ้โห ต้องลงไปแล้วครับ ดูจริงๆครับสำหรับทางด้านถั่วเขียว ไฟหน้าจะเจอใครต้องติดตามเลยนะครับ